ไม่แต่พวกพี่ที่ผมเล่นด้วยมันก็สไตล์เดียวกับพี่นี่แหละแบบฮาๆอย่างเงี้ย
พี่ อ๋อใช่ไหม
แล้วผมก็แนวนี้อยู่แล้วไงก็เลยเออถูกคอดีก็เล่นด้วยดีกว่า
เล่นได้เล่นเล่นตลอดพี่เนี่ยก็เยอะนะพี่แบบชวนคนมาเล่นแบบใน Discord เยอะนะไม่ใช่ของตัวเองนะของใครก็ไม่ ไม่แต่เพื่อนเพื่อนตั้งแต่มต้นอ่ะตั้งแต่มต้นกัน
อืม
แต่ก็เริ่มแตกสายไปเล่นเกมอื่นกันละ แล้วมาฟาร์มกันได้ไหมฟาร์มกันได้
ได้พี่ที่เดิมเลยที่แรกที่เราเจอกันนะ
ได้ใช่ <laughs> มา จะไม่ได้แชมป์มันเป็นไรไปเนี่ยต้องได้แชมป์ดิ
ถ้าพี่ต้องการแชมป์
ปกติเล่นมันแมนสควอตก็ได้แชมป์มาเนี่ย
ผมจะซื้อลูกชิ้นแชมป์ให้พี่
ไม่เอาแล้วมันอืด เขาว่าเป็นบะหมี่โหน่งแล้วกัน เฮ้ยมีอ่ะเยอะอยู่นะ
โอ้ เขาบอกว่าเส้นนี่ลากรถสิบล้อได้
<laughs> ใช่เหนียวเหนียวแน่นเหนียวแน่น
<laughs> โอ้โหลงช้าอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
กินวันนี้อืดพรุ่งนี้อ่ะ
ผมลงกับพี่นะ
โอเคได้ครับ ได้ปืนไหม
ได้ครับได้มาแล้วมันมาแล้ว ระวังหน้าต่าง ประตูอีก มีกันก่อน หมดยังพี่
ไม่ลงไปนะ
น่าจะหมดแล้วฮะ
ลงแล้ว เตี้ยน่าจะลงไกลๆนี่
ดีนะมันไปงัดกันก่อน
ที่ว่าเหลือที่ก่อนละนี่อ่ะ
ไปลงอ่างต่อหรือว่าจะไปหมู่บ้านข้างดีพี่
ไม่นาน เนี่ยเดี๋ยวจะมีพี่คนหนึ่งมาเล่นด้วยแน่นอนเลยพี่วุฒิสตรีมเมอร์
ได้ครับพี่ เป็นรุ่นพี่พี่อีกทีเหรอ
อันนี้นะ ใช่แกรุ่นพี่พี่2 ปีอะพี่33 34อ่ะแกขนาดไหนอ่ะ <laughs>
<laughs> โอ้โห
เออ
ก่อนจะ33นี่พี่รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้พี่รู้สึกแต่30แล้ว <laughs> เฮ้ยแต่หน้าพี่เด็กหน้าพี่เด็กหน้าพี่เด็ก
<laughs> ยังไม่ได้ถามเลยพี่
เฮ้ยทุกคนหน้าเด็กทุกคน
<laughs> ออกตัว
<laughs> พี่อยากบอกพี่อยากบอก
ออกตัวก่อนเลยนะ
พี่อยากบอกพี่อยากบอก
โอ้โห ออกตัวก่อนเลยกลัวผมทัก เอาต้องไปทางนู้นเหรอพี่
เรื่องนี้มัน ที่ตามมาหอนะ โอเค ทำได้หลากหลายที่จะซื้อ
อ้าว
แต่พี่เดินให้พี่สายบวก อ่านเลือดพี่ยังบวกเลยเลือดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปโควิด
<laughs> ไม่ไม่เอ็ดเอ็ดเอ็ด
<laughs> แล้วไปนึกว่าไปโควิดค่อยยังชั่วหน่อย
โควิดตอนนี้คนไม่ครบโควิดอ่ะ
เออ ตอนนี้โควิดน่ากลัวครับพี่เอดเป็นแล้วไม่ตายโควิดเป็นแล้วตายอะ
เออ ใช่ งั้นเราเปลี่ยนดีกว่าเราไปเป็นเอดกันดีกว่า ตั้งแต่เราเล่นM246นะ แสบเลย
อะไรนะพี่
ก่อนนี่ครับ
เอ้าเกาะสามพี่ไม่เก็บเหรอ
เก็บแล้วครับ
โอ้โห
ของไอดีพี่ไม่ค่อยแบ่งใครหรอกครับเหมือนผู้หญิงเหมือนกัน
เย้
<laughs>
33ไม่ต้องเข้าวัดได้แล้วนะพี่
โอ้โหไปอยู่นี่คานี่คา
<laughs>
โอ้33นี่กำลังเฟี้ยวเลย
อ๋อ
โอ้ก็จะเสียหมด
<laughs>
เฮ้ยมีระเบิดอ่ะลืมเก็บระเบิดมา
อืมเดี๋ยวย้อนไปดูให้พี่
อยู่นี่นะมีชิปแพดนะมีเก็บเสียงนะ
มี scope ไหมพี่สักคูณสองก็ยังดี
ไม่มีครับแต่โฮโลครับข้างหน้าพี่ทิ้งไว้ให้ชิปแพด
เย้
กับเก็บเสียง
ได้แล้วพี่อ๋อเก็บเสียงอ่ะขอบคุณครับ เฮ้ย เวนโยนผิด
อะไร
ไปเก็บใหม่
สุดยอด
<laughs> โอ้ยตายตายตาย
ติดแต้มด้วยอะไรเนี่ย
กลัวพี่วุฒิรอนานเนี่ย
อ๋อพี่แกไม่มาแล้วมั้งเนี่ยแกเห็นคนเล่นว่าใครมากัน
<laughs> เฮ้ยไม่มีระเบิดวะพี่เดี๋ยว ตายตาย
ออกออกออก เฮ้ยมี RPG นี่เหรอพี่เห็นอยู่ไหนนะ
RPG ยิงได้เหรอ
ไม่เห็นอยู่ไหนวะ ยิงได้ยิงได้ RPG แต่ว่าทิ้งปืนอันหนึ่งไงเดี๋ยวพี่ทิ้งเองเจอไหมเจอไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจอแล้วเจอแล้วเจอระเบิดแล้วเจอระเบิดแล้วเจอระเบิดแล้ว
เอ้ยแต่ไม่เห็น โอเคโอเคโอเค ว่าเราน่าจะไปไหนไม่ไกลหรอกพี่ดูแล้วเนี่ยชีวิตเนี่ย
ผมต้องปั๊มยาก่อนไหมพี่
<laughs> เออเอาทิ้งระเบิดไว้พี่ปาเองพี่ปาเอง
อ่า
เออ ถ้าเราปาอย่างพี่เราน่าจะได้เก็บอีกลูกอ่ะ
รีบก็รีบไงไปกดคลิกขวาเอาตายแล้วไม่ทันแล้ว
เออ
ผมรู้แล้วมันไม่ได้แชมป์เพราะอะไร
ว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เพราะผมปาระเบิดไม่โดนนะเพราะพี่พาลงรูนี่แหละ
ว่าอะไร เฮ้ยคูณสามมันมีคูณสาม
อื้อหือ
แหลมเลย ไป คูณสามคูณสาม
แชมป์นี้ที่รอคอย
ไปเรา หน้าแชมป์อ่ะเขายิงกันเกือบหมดแล้วนะเราอยู่ในถ้ำอยู่เลย
เป็นเทคนิคพี่เทคนิค
เล่นท้ายเกม
ใช่
โอ้อยากเปลี่ยนปืนว่ะ
เอาอาสกาผมไปใช้ไหมพี่
เฮ้ยบนหัวบนหัว ไม่เวลาเล่นเลยครับ
เฮ้ย ทำไมเสียงใกล้ซ้าย
ใครยิงใครยิง ยิงเราเหรอ โอ้วง แรงไปไหนเฮ้ย
เสียงใกล้พี่
นอกวงมีอ่ะ
มันยิงกับขอบวงอ่ะยิงกับมาร์คสองอ่ะตรงแถวโดมอ่ะ
โอเคโอเคเฮ้ยหน้าพี่มีหน้าพี่มีทิศห้าทิศห้าทิศห้าบนเขาทิศห้า ทิศห้า งัดมันเองดูซ้ายพี่แล้วกัน อย่ายิงกูนะเว้ย
เฮ้ย ทิศห้าน็อกไปตัวพี่ ตายเลยใช่ไหม
ตายตายเลย
มันโดนนอกวงยิงอ่ะนอกวงที่โดมอ่ะผมไม่เห็นตัวมันนะ
ใครยิง
แต่เลือดมันคงลดเรื่อยๆแหละ
เก็บของนะ ต้องเป็นปอเกิดใครชนะ โอ้เปลี่ยนปืน กระสุนเขียว อย่างจน
ไอตัวนั้นอ้อมไปนอกวงเพื่อ ตรง mark สองอะพี่มันอ้อมไปแถวนั้นอะ
ครับ
อุ้ย เข้าวงเลย mark สองมีคนนะพี่เข้าวงไปแล้ว
พี่เอาตัวนี้ก่อนได้ไหมข้างหน้าพี่อะ
ได้ครับ
พี่หิวไหม สวย
โดนใครยิงไม่รู้อะ วงแรงจัง
ใช่แล้ว เปิดเปิดเปิด แปดตัวแปดตัวซ้ายเราต้องมีใช่ไหม
AirDrop พี่ AirDrop
ยังไม่มีใครเอาเลยนะ
น่าจะนะครับแต่ว่ามันมีคนยิงเราตรงแถว mark สองเมื่อกี้
อยาก
ซ้ายมีคนวิ่งผมเห็นอยู่ตรงนี้ตรงขีดส้ม นะไอเสียงเก็บเสียงนั่นแหละ
โอเคครับ
น่าจะเหลือตัวเดียวด้วย
อย่างเดียว มีในมอละ
นี่ไง
เฮ้ย แล้ว ทัน
เฮ้ยผมไม่ทัน เอื้อ เชี่ยนิดเดียวเองพี่เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อน
ทันได้ไหม นิดเดียว
เฮ้ยรอด
นิดเดียว
รอด
นิดเดียว
ต้องรอด โอ้
โอ้โหรอดได้ไงนะ หลวงปู่อะไรเนี่ย
หลวงพ่อเข็มพี่
หลวงปู่เข็มอะ เพราะว่าตายแล้วหลวงปู่เข็มยังอยู่อีกนะ
เดี๋ยวผมออกไปเอา airdrop นะพี่งั้นนะ
ไม่ใช่มันเอาเหรอตัวนั้นมันยิงปืน airdrop นะ
เอาเหรอ
ตัวที่ยิงเราอ่ะมันเล่นปืน airdrop
อุ้ยของครบ
เอาละเอาเลยนะ
AWM
เอาเล่นเลยครับ เฮ้ยมุมเดิมนี่หว่า ชอบจบมุมนี้ไปเลยลง
จบแบบเดิมเลย
เดาวงยากว่ะ เฮ้ยเจอหน้าพี่เมย์ตรงที่3 3 305 305 มีตัวหนึ่ง
ครับพี่กำลังยิงกันอยู่
ยิงไหมฟรีฟรี
รอมันนิ่งครับผม
โอ้โหไม่ตายเฮ้ยเต็งเต็ง
มันสู้กับ
มันยิงพี่แหละเออพี่จุกหลอกมันอยู่ บนหัวพี่หน่อย
น็อกไปแล้วพี่ไอตัวที่ mark สองอะ มันเหมือนจะดึงกันหลังบ้านนะ
พี่เข้าวงแล้ว
ตรงบ้าน mark สองเหมือนจะดึงกันอยู่
เจอแล้วเจอแล้วตรงหน้าพี่
ใกล้เหรอพี่
ใช่ควัน
ตายแล้วไอตัวนั้น อ๋อที่ smoke สินะ สวยพี่ เหลืออีกสามตัวอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยยังมีพี่ อยู่ตรงไหนอะผมมองไม่เห็นนะ
อยู่ข้างหลังเลยมาอยู่พี่ยิงติดเหล็กเนี่ยวงละ ต้องวัดละ
ยาหมดด้วย
ตรงบนบ้านแจมเลย
อ๋อเห็นละอยู่กำแพง ตายเลย
กำแพงตายไหม
ใช่
โอเค
ผมยิงตอนมันวิ่งแล้วเข้าหัวผมจะโดน report ปะเนี่ย
อาจจะ
ผมเคยโดนแบนเพื่อตรวจสอบด้วยนะพี่
เหรอไม่เคยเลยอ่ะพี่ฝีมือไม่ถึงไง
แบนไป3 วันนะยิงช็อตแบบนี้ได้อะ ช็อตเวอร์ๆพวกเนี้ย
พี่ว่าอยู่หลังอะหลังสันอะ
หลังเขาใช่ไหม
หลังไอ้ตึกไปอะพี่จะเก็บ
อ๋อตึกฝั่งผมอะนะ ผมไม่ได้ไหลตามไปนะพี่ผม ติ่มอยู่ตรงนี้แป๊บ
โอเคครับ เดี๋ยวหามุมให้มันอยู่ไหน
มองมาทางผมเห็นไหมพี่โซนเนี้ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมวิ่งไปซ้อนทางพี่ก็ได้
พี่มองเห็นอยู่เฮ้ยพี่เจอละเจอละตัวหนึงตัวนี้ ตัวหนึ่งอยู่นี่ตรงมาพี่สุดขอบตัวหนึ่งนะเห็นตัวหนึ่งนะ เอาอีกตัวก่อน
หึ ยิงใคร
ที่เดิมอยู่ด้วยกันยิงพี่ครับ ตรงที่ mark เลยมันต้องเข้าวงมันเข้าวง ตรงโดมมีนะตรงโดมมีตรงโดม ใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้ เฮ้ยเราอยู่ในวงนะต้องรีบได้นะ
รอดีกว่าพี่
แต่มีอีกตัวนึงนะเสื้อชมพู พี่ขึ้นบนยิงได้เนี่ยว่ะ เดี๋ยว เฮ้ยวิ่งออกขวาโดมตัวนึง ขวาโดมขวาโดมนะขวาโดม
บวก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 
พี่วุฒิมา
เอาเลยเอาเลยแวะมาเล่นด้วยเฉยเดี๋ยวไป ข้างนอกละ
เอาไปทำไม
<laughs>
เจ็บหนักตรงโดมหนักไม่ต้องขวานะ
เข้าป่าเข้าดง
ขวาตัว
ไม่ทันพี่ เดี๋ยวรอมันเข้าวงแป๊บนึง ไม่มีมุมเลย
พี่เปิดไฟว่ะ
ไม่แม็กดัง
มันโมกแล้วพี่มันโมกแล้ว เห็นมันวิ่งออกที่ไฟพี่
พี่เดินให้นะเป็นไง
เดินซ้ายเดินขวาเลยก็ได้
มีตัวหนึ่งอยู่หน้าพี่ทาง335ตัวเดียวเจ็บมากเจ็บ เจ็บ สวยได้แชมป์มันได้
โหพี่โทษที
ไปไหนอ่ะ
อ่ะไป